สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้น้ำเชียสิพาไปตามแนวทางเลขสองสำนักประกบกันเด้อค่ะ
ครับ
ก็คือ
แม่กทมครับผมเลขล่างเด้อครับพี่น้องแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
แม่ FC น้ำอูนที่อยู่เก่ามาเชียร์ครับผม
ค่ะ
ครับ
งวดว่างหันนี่สองสำนักนี่คันประกบคู่กันก็จะได้
87
87ค่ะ
แม่น
เลขเข้าแล้วก็เฮาก็รู้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะก็มาเฮ็ดการบ้านค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะ
แม่น ตามข้องเก่าที่เดินมาเนาะ
ค่ะ
ครับ
สิเข้าหรือบ่เข้าล่ะฮึ
อ้าว
<laughs> คือเอา
มันต้องไปต่อดีครับผมเนาะต้องไปต่อสิครับผมเป็นยัง
<laughs> แม่น คันเฮาไล่ทันเนาะเฒ่า
ให้แล้วเฮาเลยท่านขึ้นหนีเฮาสั่น
ค่ะ
หลายรอบแล้ว
หลายรอบเดะค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
ว่าถึงแต่เพิ่นเข้างวดแรกแล้วบัดนี้พอมาเฮ็ดให้ FC เบิ่งคือจั่งเลขเด่นเลขวิ่งมาอันดับ1อันดับ2ค่ะ
ครับ
แกล้งเฮาตลอดค่ะ ถึงบ่อยู่ล่างแล่นขึ้นบนเด้เฒ่าเห็นบ่ 88
แม่นเป็นสั่น ครับ
ค่ะท้อเดะค่ะท่านผู้ชมบางเที่ยแต่ว่า FC เพิ่นก็ว่าให้เฮ็ดคือเก่าอยากเบิ่งค่ะก็ได้กำลังใจจาก FC นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาค่ะ คลิปนี้เป็นงวดแรกเด้อค่ะ ที่น้ำเชียกับเก่ามาเชียประกบเลขของแม่ FC น้ำอูนกับแม่กทมค่ะ
ครับ
ล่างเด้อค่ะ ล่างค่ะ แม่ FC กทมกับ
แม่น้ำอุ่น
แม่น้ำอูนค่ะ
ครับสายล่าง
ค่ะ
ลองเบิ่ง
แม่น้ำอูนนี่ก็เด่นจักตัวเถาะ
เด่น3ตัวครับผม
ค่ะ
เด่น3ตัวว่าหันกับแต่เพิ่นผู้เดียวก็คือกอดข้อกันนะครับผมเพิ่นได้6
ค่ะ
7 8 6 7 8
แต่ว่า คันเด่นสามตัวนี่ก็จะคือจั่งแม่
คุณยาย
คุณยายเสียงหวาน
เสียงหวานครับผม
ค่ะ คุณยายเสียงหวานค่ะ
ครับ
เอาไปเบิ่งแนวทางกันเลยเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมทีเด็ดเลขล่างเก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์คิดเห็นตรงกันค่ะ
ครับ
เก่ามาเชียร์เพิ่นว่าแม่ FC น้ำอูนเลขเดินดี เท่าก็คือจังแม่คุณยายเสียงหวานเด้สามตัว
แม่น ครับ
คุณยายเสียงหวานหัวกระหลุดงวดว่าหั่น
คือกัน เพิ่งจะรุดงวดว่าหัน
ค่ะก็ตามคือเก่าค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมเก่ามาเชียร์ว่ากับน้ำเชียร์เสียวผู้ใดมาใส่กัน เอาแม่กับแม่มาใส่กันค่ะ นี่ค่ะ แม่กทมปะทะแม่น้ำอูนเนาะ
แม่นครับ
ค่ะอู้แม่กทมแม่สุดยอดเลยค่ะท่านผู้ชม สุดยอดมึงเนี่ยค่ะน้ำเชี่ยเก็บไว้บ่ตินอันนี้เสียดายมากเนาะค่ะ เอาน้ำเชี่ยจะให้แม่เพิ่นปะทะกันเด้อค่ะงวดว่าหันนี่คันประกบกันเนาะค่ะ
แม่น87เลย
นี่แม่กทมเด้อค่ะ นี่แม่ FC น้ำอูนค่ะ งวดว่าหันนี่ชนกัน7คือกันเนาะเถาะ
ครับ
ค่ะ นี่เด้อค่ะ ชนกันที่7แต่ประกบกันมา87ค่ะ งวดนี้ชนกัน7อีกเด้อค่ะ ชนกัน7เพิ่นแม่น้ำอุ่นกับแม่กทมเพิ่นบอกว่าไม่สนดับค่ะ ไม่สนดับอ๋อ นี่นะคะแม่กทมเบิ่งแต่เลขเด่นเพิ่นเด้อค่ะโอ้แม่กทมประกบตั้งแต่ต้นงวดเพิ่น
59
59ถ้าเก้ามาเชียร์เอาอยู่หาลางนี่คือขาบ่เกิดเลยค่ะ
ครับ
5กับ7ค่ะ แม่น้ำอูนได้789ค่ะเอาประกบคู่เด้อค่ะ
เลขล่าง สองสำนักครับพี่น้องแม่กทม5กับ7แม่ FC น้ำอูน789ได้6คู่ได้อครับพี่น้อง6คู่75 77 85 87 95 97ครับผม
ค่ะ
นี่แหละครับ
ถ้า แอดเซินหลงเอาอยู่7จะบ่เกิดลางเลยค่ะที่น้ำเสียลงหมู่บ้านค่ะ ถ้าเก่ามาเชียเอาอยู่หา
บ่เกิด แต่ว่า
เอาคือเก่า
แม่นเอาคือเก่าครับผม
ค่ะเอาคือเก่าค่ะท่านผู้ชม95นี่ล่ะค่ะ95ก็เป็นตามองอยู่ดีครับถึงเวลาแล้วที่สิออกเนาะ ค่ะ เดี๋ยวน้ำเจี๊ยจะสรุปเลขล่างให้ FC เบิ่งอีกเทียหนึ่งเด้อค่ะสรุปเลขล่างคัดให้เน้นๆค่ะ สรุปเลขล่าง น้ำเชี่ยมีเลขครบล่าง มาฝากพี่น้อง FC อีกสำนักหนึ่งเด้อค่ะ มาครบล่าง เพิ่นเข้ามา6งวดแล้วมาครบล่าง มื้ออื่นน้ำเชี่ยจะไปเบิ่งข้อมูลมาอีกค่ะ
ครับ
เดี๋ยวจะสรุปให้ FC อีกทีหนึ่งค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วค่ะแม่น้ำอูนกับแม่ FC น้ำอูนกับแม่กทมค่ะ แม่มค่ะท่านผู้ชมก็เป็นจังซี่
เป็นหยังเลขดับคือมากกวนใจแหละครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
บ่เกิดจักตัวเลยบ่5กับ7
แต่ถ้าพูดถึงว่าแม่กทมเพิ่นก็ว่าบ่สนแม่น้ำอุ่นก็ว่าบ่สน
ครับ
ค่ะ
แม้แต่เก่ามาเชื่อเองเป็นเลขดับตัวของก็ยังสิเอาเลยครับผม
ค่ะ
เอาคือเก่า
อันนี้คือเฮาเว้าตามข้อง
ตามสูตรครับผม
ค่ะตามสูตรค่ะ
แม่น
เพิ่นเอาอยู่เนาะค่ะ ก็มาเชียร์นี่ก็ดับหาลาง แล้วก็แอดเซินหลง FC ก็เห็นผลงานเพิ่นแล้วดับ7ลางค่ะ
ครับ
งวดที่155ค่ะ เอาสิไปต่อ หรือสิจังใด ค่ะทั้งเกิดและดับค่ะ
แม่น
ถ้ามาลุ้นกันพร้อมกันก็คือวันที่1มิถุนาเนาะ
ครับ
ค่ะ แต่ที่ลึกๆนั่นก็อยากให้ถูกล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ อีกอย่างหนึ่ง เลขเกิดจั่งสิได้เงินเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
เลขดับก็คือแค่ประหยัดเงินซื่อๆ ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ แต่ว่าก็ซ่อยได้หลายอยู่เดะเฒ่า
ช่วยได้หลายครับผม
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเฮาบ่ซื้อจะถืกมาอีกแล้วครับผมเสียดายอีก
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม ท้ายคลิปเหมือนเดิมเนาะค่ะ
ครับ
ขออนุญาตพี่น้อง FC ขายครีมค่ะ ท้ายคลิป เอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮง สุโขสุคน สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ ท้ายคลิปเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ เช่นเคยเนาะครับผม
หยุดไปหลายมื้อค่ะ
ครับ
ของกะมาครบแล้วค่ะ ของมาครบแล้ว แม่ FC กะรอรับเด้อค่ะ น้ำเชียร์กะเตรียมจัดส่งวันนี้ค่ะ เตรียมจัดส่งวันนี้ ผู้ที่เพิ่นสั่งไปแล้ว เพิ่นมาสั่งสบู่เพิ่มเด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็อาจจะใช้ดีคือน้ำเชียร์ว่าเนาะ
ครับ
เพราะว่าน้ำเชียร์กะผู้หนึ่งล่ะค่ะที่เสาะหาครีม เพราะว่าหน้าดำค่ะ
ครับ
หน้าดำ ดำยังบ่นั่นอีก แหล่พร้อมเนาะเฒ่า
แห้งกร้าน
แบบบ่สอบ่ใสน่ะค่ะท่านผู้ชม บ่สอบ่ใส คล้ำ
คล้ำ ว่าง่ายๆ
บ่ง่ายๆ แหล่ดำ สบู่น้ำเชียร์ใช้สิ 3 เดือนแล้วค่ะ สิเข้า 3 เดือนค่ะ เซรั่มทายามมื้อเช้า ยามคะแลง แล้วก็ตามด้วยครีมกันแดด แต่ว่าน้ำเชียร์ก็ถามแม่ FC บางท่านเพิ่นก็บ่ใช้ ก็ครีมกันแดด
แม่น
ค่ะ แล้วก็มาเจอแป้งตลับเด้อค่ะท่านผู้ชม บัดมาเจอแป้งตลับ แป้งตลับน้ำเชียร์ก็ทดลองใช้หลายยี่ห้อค่ะ หลายยี่ห้อ ก็มาเจอตัวนี้ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
ค่ะ ดีค่ะ นี่ค่ะ น่าจะเป็นแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ครีมกันแดดนี่ก็แล้วแต่ FC เพิ่นจะเลือกใช้เนาะค่ะ หรือว่าเพิ่นจะใช้อันนี้สองอย่างแล้วก็ทาแป้งตลับเลยก็ได้ ลองเบิ่งค่ะ ถ้าเกิดว่าถ้าแพ้ให้หยุดเด้อค่ะท่านผู้ชม ถ้าแพ้ ถ้าคัน รู้สึกว่าคัน ใช้สองมื้อก็รู้ผลเด้อค่ะ ว่าแพ้ค่ะ ถ้าคันยิบยับยิบยับ ให้พี่น้อง FC หยุดใช้เด้อค่ะ หยุดใช้ค่ะ น้ำเชียร์ก็ถ้าสั่งครีมมาค่ะ รู้สึกว่าหน้ามันตรงนี้มันจะมันค่ะนี่ แล้วก็แห้ง แล้วก็ครีมบ่ซึมค่ะ สองมื้อสามมื้อจะรู้ค่ะ น้ำเชียร์ก็จะบ่ใช้ค่ะท่านผู้ชม เอา ถ้า FC ท่านใดสนใจก็ทักไลน์มาเนาะ
ครับผม
ค่ะ
มีอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องนี่
ค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ
เป็นครีมบำรุงผิว
ค่ะ
น้ำหอมในตัวครับผม ครับ อีกเซตหนึ่ง
อันนี้ทาผิวเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ทาผิว พอ FC ถ้าบ่มักทาผิว ถ้าถืกเลขนำน้ำเชียร์ก็
ซื้อ
ซื้อให้เมียก็ได้ค่ะท่านผู้ชม
เป็นของขวัญ
ค่ะ จะได้หอมแป้งตลับหมู่นี้ค่ะ สบู่ล้างหน้าบ่แพงค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ สีแดง ใบสีแดง ใบเดียว
<laughs>
ค่ะ บ่แพง แม่ FC โทรมา น้ำเชียร์ก็บอกว่าราคานี่เพิ่นจนฮ้องเลยค่ะท่านผู้ชม
ครับ
มันถูกค่ะ เฮาก็บ่จำเป็นต้องใช้ของแพง เพราะว่าน้ำเชียร์นี่แล่นไปถามเก่ามาเชียร์ได้ค่ะ
ครับ
หมดเงินหลายค่ะท่านผู้ชม น้ำเชียร์แล่น เพื่ออยากให้หน้าใส แล้วก็เวลามาเว้าคลิปจั่งซี้ หน้าดำหน้าแหล่ ผู้ใดสิอยากเว้าเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็อยากเกลี้ยงอยากใสจั่งซี้ค่ะท่านผู้ชม ถึงว่าได้ส่ำนี้ก็เอา ถึงว่ากระสิออกบ่หมด แต่ว่าขออย่าให้มีฝ้าเต็มนี่เต็มนี่คือแต่ก่อนค่ะ ใต้คางใต้หนวดนี่เนาะเฒ่าเนาะ
แม่น
ผึ่งวึ่งอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็อยากอายเนาะค่ะ
ครับ มาเจอชุดนี้ก็
ค่ะ
จางลงเลยครับพี่น้องเนาะ ใสขึ้นเลย
ค่ะ
คือพี่น้องเห็นแล้วครับผม
ค่ะ เอา ทักไลน์มาได้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ 0984740683 ครับ
ค่ะ
พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ให้ลูกหลานเฮ็ดให้เด้อครับผม
ส่วนมากโทรเข้ามาทำไม่เป็นค่ะ
แม่น
ให้หลานเฮ็ดให้เด้อค่ะ ให้ขึ้นคำว่าไลน์นี่ต้องเป็นนำเชียร์อย่างเดียวค่ะ
ครับ
เอา สำหรับคลิปนี้ ทักเข้ามาได้เด้อค่ะท่านผู้ชม ของมาครบแล้วค่ะ พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮง สุผู้สุคน สวัสดีค่ะ